สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับวันนี้กลับมารีวิวกันแบบตาเขียวๆอีกแล้วนะครับเตรียมจะขึ้นชก Idol Fight วันที่ 4 พฤศจิกายนนี้นะครับอย่าลืมติดตามนะครับวันนี้นะครับเรามีของโคตรเจ๋งนะครับคือหมอนที่ปรับระดับความสูงได้นะครับเหมาะสำหรับคนที่นอนไม่หลับ
นอนกระสับกระส่าย นอนไม่สบายตัวนอนปวดคอนอนปวดหลัง
ไม่รู้จะนอนยังไงให้มันสบายนะครับวันนี้ผมมาแนะนำตัวช่วยนี้เลยครับผมตัวนี้เลยครับหมอนโคซี่ฟิลโลจากแบรนด์ Chowa นะครับ เป็นหมอนที่สามารถปรับระดับความสูงความต่ำได้นะครับหมดปัญหาครับคนที่ชอบนอนหมอนเตี้ยหมอนสูงหมอนต่ำตัวนี้ตัวเดียวจบนะครับเดี๋ยวเราพามาดูความพิเศษของตัวนี้กันเลยดีกว่าครับว่าในเซ็ตเขาให้อะไรมาบ้างนะครับเปิดขึ้นมาอันดับแรกนะฮะเขาก็จะมีเขียนไว้เลยครับ We know what your body like เขารู้นะฮะว่าร่างกายเราชอบอะไรอ๋อ Enjoy a good night sleep with me คือประมาณว่าขอให้มีความสุขในการนอนคืนนี้กับฉันเหรอ ว้าว นอนกับฉัน <laughs> เอาก็คือหมายถึงนอนกับหมอนนะฮะนี่ครับผมเขาจะมีตัว Hyper Memory Foam Fill นะฮะมีไส้สามารถที่จะเติมได้ตามความต้องการของเราเลยนะครับเพิ่งเคยเห็นนะครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์แรกเลยนะฮะแล้วก็มีถุงซิปมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวคู่มือนะฮะเป็นภาษาไทยด้วยนะครับเสร็จแล้วไม่พอ มีเป็นแบบรูปด้วยนี่นะฮะมีขั้นตอนที่ 1 ว่าเขาให้ทำยังไงนะครับเสร็จแล้วก็แกะออกมาขั้นตอนที่ 2 ปรับความสูงของหมอนเขาก็จะมีบอกว่า ชอบนอนตะแคงเราต้องใส่ประมาณไหนนะฮะอะไรอย่างนี้นะฮะเฮ้ยเขาค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดเลยนะครับแล้วนี่ครับที่สำคัญ นี่คือหมอนที่แพ็คมาเป็นแบบสูญญากาศอย่างดีครับผมเรามาดูตัวหมอนกันดีกว่าครับผม ป๊าบนี่ ขั้นตอนที่1นะครับที่เราจะทำนะครับคือแกะถุงนะฮะแกะหมอนออกจากถุงสุญญากาศนะครับอย่างระมัดระวังรอให้หมอนพองคืนตัวเต็มที่ประมาณ30 นาทีนะครับโอเค เฮ้ย แป๊บเดียว ฟูขึ้นมาแล้วโอ้ตายแล้ว ขนลุกอะ
ปวดขี้
ไม่ และตัวนี้นะครับปลอกนะครับสามารถถอดซักได้นะฮะนี่นะครับผมถอดออกมาด้านในเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันก่อนดีกว่ากว่าเขาจะเต็ม ปลอกตรงนี้สามารถที่จะถอดออกไปแล้วก็ซักได้ แล้วด้านในตรงนี้นะฮะคือตัวหมอนจริงๆของเขานะครับโอ้ย ฟินว่ะ ดูดิ โคตรฟินอ่ะมันใหญ่ขึ้นเยอะมากแล้วจะมีซิปด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะเติมตัวเม็ด Memory Foam เข้าไปด้านในแบบนี้ได้นะครับโอ้ย ดูดิครับทุกคน โคตรนิ่มเลยครับอันนี้คือเพิ่งออกจากถุงสุญญากาศนะครับเขาก็ยังพองไม่เต็มที่นะครับเราสามารถที่จะเติมเข้าไปได้อีกนะฮะว้า นี่แหละนี่แหละตอบโจทย์ทุกการใช้งานตอบโจทย์ทุกคนเลยนะครับหมอนใบเดียวจบนะครับว่าจากได้หมอนสูงหมอนกลางหมอนต่ำหมอนเตี้ยหมอนยังไงนะฮะเราสามารถที่จะ ปรับระดับได้ตามความต้องการของเราเลยนะฮะตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ห้องนอนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบการกระจายน้ำหนักของหมอนโคซี่ Chowa กันนะครับกับหมอนแบบธรรมดาอันเก่าที่พี่บอยใช้อยู่นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้บางๆแบนๆนะฮะอ่ะเราจะใช้วิธีการทดสอบโดยนี่ครับผม ดัมเบลเพื่อให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่ามันจะมีความแตกต่างกันมากน้อยเท่าไหร่นะฮะมาอันดับแรกเดี๋ยวจะมาทดสอบกับหมอนธรรมดาที่ใช้อยู่1 2ไป วิ เห็นไหมฮะมันจะเด้งขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกับนี่ครับผมโคซี่ Chowa นะครับพร้อมนะครับ5 4 3 2ไปฟึบ บ้าบอหมอนทั่วไปนะครับพอเราโยนดัมเบลลงไปนะครับน้ำหนักเนี่ยมันจะเด้งกลับขึ้นมานิดนึงครับส่วนตัวนี้นะครับโคซี่ Chowa นะครับมันจะดูดซับแรงกระแทกนะครับแล้วก็ยุบลงไปเลยนะครับเพราะว่าไส้หมอนของเขาตัวนี้นะครับทำจากวัสดุพิเศษนะครับที่สามารถคืนตัวได้ดีกว่าหมอนปกติทั่วๆไปนะครับ แบบนี้เลยนะฮะและในหมอนปกติทั่วๆไปที่ใช้นะครับตัวนี้นะฮะมันแบนแล้วแบนเลยครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วมันไม่ถูกใจมันไม่สามารถที่จะปรับแก้หรืออะไรนะครับได้นะครับมันทำได้อย่างเดียวคือว่าทิ้งแล้วซื้อใหม่ซึ่งอันนี้คือ ทิ้งมันไปเขามีไส้ refill มาให้นะครับเราสามารถที่จะเปิดเข้าไปฮะแล้วก็เพิ่มตัวไส้หมอนของเราเข้าไปได้นะครับนี่นะฮะมันก็สามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้แบบนี้นี่คือตัว refill bag ของเขานะครับที่เขาแถมมาให้นะฮะในตัวนะครับ ดู ปาดแล้วแต่เลยนะครับว่าใครที่ชอบแบบไหนนะครับแล้วตัววัสดุที่เขาทำมานะครับเป็น Memory Foam นะฮะผ่านการรับรองมาตรฐานปลอดสารพิษและปราศจากสารก่อภูมิแพ้อีกด้วยนะครับแค่นี้นะครับเราก็จะได้ความสูงของหมอนที่เพิ่มขึ้นนะครับใครที่ไม่ชอบนอนหมอนสูงนะครับสามารถที่จะถอดออกไปและเอาไส้ไปใส่ในถุงซิปตอนแรกที่เราเปิดออกมานะครับว่ามันมีถุงซิปมาอันนึงนะครับเราสามารถที่เอาไส้ไปใส่อย่างนั้นได้นะครับแต่ส่วนตัวชอบแบบอย่างนี้ครับแน่นๆใหญ่ๆนิ่มๆแบบนี้นะฮะเพราะว่าเป็นคนหัวหนักอ่ะ และความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือปลอกหมอนครับตัวนี้ครับเป็นเทคโนโลยี AirTech นะครับเป็นปลอกหมอนที่ออกแบบมาเพื่อการสัมผัสที่เย็นระบายอากาศได้ดีอ่อนโยนและนุ่มนวลต่อผิวนะครับเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆเลยความรู้สึกหลังใช้หมอนโคซี่นะครับผมรู้สึกว่ารองรับกระดูกต้นคอและศีรษะได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้พอดีกับสรีระของคนเราเลยครับผมแล้วที่สำคัญ นอนหลับสนิทมากขึ้นนะครับตื่นมาสดชื่นไม่มีอาการปวดต้นคอครับการนอนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆพอเรานอนหลับสนิทปุ๊บตอนเช้าตื่นมาเราจะได้มีแรงสดใสในการที่จะสู้ชีวิตกันต่อไปครับ ตัวนี้ครับบอกเลยว่าเหมาะกับทุกสรีระการนอนของเราแน่นอนนะครับเราสามารถที่จะปรับได้นะฮะใครที่อยากได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ด้านใต้คลิปนะครับก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตไปนอนก่อนนะฮะ หลับโชว์ซะเลยโอ้ยโคตรสบายเลย โอ้